โอ้หญ้าส่งมาแห้งครับมื้อนี้
อืมก็ส่งมาแห้งแต่น้อยไง
โอ้ยลูกหลานลูกหลาน
ยาไดเนาะมาเนาะ
ปู่เวสสุวรรณโน
โอ
โอ้ปูเวศ
้ ปูเวศ
ปูเวศสุวรรณโน
สมพ่อเพิ่น
อ่า
เด้
มาแห้ง
มา
ปูเวศสุวรรณ
อ
สนทนาธรรมกับลูกกับหลาน
มาครับเมื่อนี้ครับ
สถานที่วัดวาอารามยังบ่ทันมีองค์รูปปั้นปู่อยู่
ปูเวศมาเด้อมาเนี่ย
ปู่เวสสุวรรณโน ลูกหลานเคยไปกราบไปไหว้ปู่อยู่ดอก
ปูเวสสุวรรณโน
แต่บ่มีลางลง มือนี้พอดีมีลางมา ปู่อาศัยลาง ได้ลงอ่านคุยสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน ลูกหลานเกิดใหม่ให้รุ่น ผู้บางคนก็ยังบ่ทันรู้จักสื่อปู่อยู่ แม่นบ่
งูจักแล้วปู
ปู่ให้สุวรรณโนแม่นผู้ใด เป็นผู้ดูแลสถานที่วัดวาอาราม อยู่สัน จาตุม ราชิกา ลูกหลานยังบ่ทันรู้จัก ว่าปู่ไปจังไดมาจังได สถาน ขอให้ได้ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงปู่ปู่ก็มา เมื่อนี้อยากลงพาหลาน มาคุยกับลูกกับหลาน ลูกหลานมาเมื่อนี้ ประสบเรื่องน้ำเอียงเนาะ อยากได้เอียงเนาะปู่
อยากได้แต่โชคอยากได้แต่เลขเท่านั้นปู่แนวอื่นบ่อยากได้นะงวดวันหนึ่งเสียหลายเนาะ
โอ้ย
มีโชคมีลาภให้บ่มีตัวเลขตัวเบอร์ให้บ่เนาะปู่เอ้ย
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วบ่ปู
สิมาสร้างวัดว่าอารามซอยปู่บ่
สร้างคือเก่าละปู
ทางคือเก่าแหละปู่เอ้ย
เราจะได้ดอกไม้สวรรค์
เมืองมนุษย์นะ มีกิเลสตัณหา มีกิเลสทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าบ่มีอัดมีเบียดก็อยู่บ่ได้ปู่เข้าใจอยู่ แต่สถานที่วัดแห่งนี้ ยังบ่ทันเปิดทำพิธีบวงสรวงให้ให้ปู่อยู่ มีแต่จุดธูปจุดเทียนเท่านั้น ถ้าเป็นไปได้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ให้บวงสรวงให้ปู่ในเด้อ ออกพรรษาลาพระเจ้าก็ได้
ท่านเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ยื่นแล้วปู
ปู่สิให้โชคให้ลาภลูกหลาน เฮ้ยเป็นหยังปู่สิบ่ให้
บวงสรวงไงพุ่นละปู่เอ้ย
ให้ลูกให้หลาน ได้ มีเงินมีทองมีอัดมีเบีย ปู่เฒ่าให้สุวรรณหู ผู้ใด
ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนครับผม
ก็ยังเก่งขามปู่อยู่ ลูกหลานมานี่ ต้องการอัดต้องการเบียถ้าบ่มีตัวนี้ลูกหลานไปไสก็บ่ได้เด้อ
เฮ็ดบ่ได้แล้วปูเฮ็ดหยังก็บ่ได้ราคาน้ำมันรถก็แพงแพง
ปู่สิให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานได้ไปสร้างไปแปลง อืม
โอ้ยสาธุปู่สาธุ
เอากระดาษให้ปูในเด้อกระดาษกับปากกาผู้ใดมีกระดาษไอ้กับปากกาใหญ่ๆก็ได้
อืม
คนไม่เชื่อของให้เนี่ย
เอาก็ถามว่ามันรุ่น้ปู่เวสสุวรรณ
โอ
เอา
เพิ่นใจโชคตัวใดครับพ่อพี่น้องเด้อ
อื ม อืม
มาแล้วมาแล้วปูเพิ่นจักหน่อยปูเพิ่นก็สิเขียนแนวทางให้แล้วพี่น้อง
อืม อืม
รอแป๊บนึงครับปูกำลังสิเขียนครับ
เอฟซีก็เตรียมสมุดปากกาไว้นำเด้อครับ
โอ้ อืม ตะกี้ตะก่อน เคยได้ผ่านหลัง
โอ
ไปแค่หนึ่งแล้ว
้ อืม
อืมบัดนี้ปู่ขออาศัยลงผ่านหลัง หลานหน่อยคนนี้ ให้ลูกให้หลาน ได้มีโชคมีลาภกันทุกสุขคนเด้อ
เอา เอาเที่ยงเที่ยงเด้อปู่เด้อ
เก้า เจ็ดห้า
เก้าเจ็ดหาเก้าหนึ่งหาเนาะบาทนี่ปู่เอ้ย
เก้าเจ็ดห้า
นั่นเห็นว่าโอ
โอ้เก้าเจ็ดห้าบ่ปู
้
ปู่ให้หางเดียว
อืม
ให้ลูกให้หลานพากันมีเงินมีทองมีอัดมีเบีย
หางเดียวเท่านี้มันบ่ปู
ได้มาสร้างมาแปลง
เก้าเจ็ดห้าเด้อ
แม่นปู่ให้หางเดียว
อ่าเก้าเจ็ดห้าครับพ่อพี่น้องครับเก้าเจ็ดห้า
ลูกหลานคอยสิมีเงินมีทองตัว
เขียนไว้เด้อครับพี่น้องเอฟ
ให้หลายโตหลาย
ซี ครับเก้าเจ็ดห้าครับ
มันสิบ่มีเงินมีทองซื้อแม่นบ่
แมนปูแมน
เมืองมนุษย์มันต้องใส่อัดใส่เวีย ถ้าให้ปู่ให้หลายโตหลายเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานก็สิบ่มีเงินซื้อ อืมปู่ให้หางเดียวเก้าเจ็ดห้า ให้เข่งกิ่งนิ่ง
เก้าเจ็ดห้าเข่งเข่งเนาะปูเนาะ
บ่ให้เต็ง ให้อยู่เข่งนิ่ง
อยู่เข่งนิ่งแล้วบ่
ครับ
อืมแม่นแม่นบ่ให้ติ่งไปทางใด
ปู โอ้
อื
ให้ตรงๆเลยเ
สาธุสาธุ
ม
ก้าเจ็ดห้า ลูกหลาน
อย่าให้มันติงไปใส่เด้อปู่เด้อ
บ่ให้ไปทางไหน
น่ะ
ปู่สิให้ลูกให้หลาน เป็นงวดเลย
งวดแรกเด้อปูเวทมาให้อยู่ดงนะเพื่อน
ปู่สิให้อยู่สามงวด อืม
ปู่เสียอยู่สามงวด
แม่น
โอ
ให้ลูก้ให้หลานได้สร้างได้แปลงทางพระพุทธศาสนา
ยสาธุปู่เอ้ยให้เอฟซี เพิ่น มีเงินมีทองเลยเถอะ
ให้ได้บวงสรวงใหญ่ให้ปู่
ส
สาธุ
ปู่ให้ลูก
าธุ
สาธุ
ให้หลาน เก้าเจ็ดห้าให้หางเดียว
อืม ครับผม
เก้าเจ็ดห้าหางเดียวครับพี่น้อง
ผู้ใดบ่ซื้อ แสดงว่าผู้นั้นบุญบารมีบ่ถึงปู่
อืม
ให้ลูกให้หลานมานี่ ให้ไปซื้อสุผู้สุคนเด้อรางวัลใหญ่เด้อนี่เด้อ
โอ้รางวัล
รางวัลใหญ่
ครับผม
ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อรางวัลใหญ่
เด้อปู่ให้แล้ว ลูกหลานเฝ้าไปจับไปจองไว้ เดี๋ยวมันสิบ่มี ปู่ให้ลูกให้หลานคักปานนี้ ลูกหลานบ่เอาถือว่า บารมีบ่เกิด
อืมเกิดอยู่ดอกปู ว่าจะให้มันออกตัวนี้ได้
ปู่ให้ตัวนี้มักบ่ลูกหลานนะพากันมักบ่
มาคือเก่าแล้วขันปูให้เนาะ
ปู่ให้เก่าเก็ดห้า ปู่สิเหยียบไว้ บ่ให้ผู้ใด
นะอย่าไปดีๆเด้อปูเด้อ
สิให้ลูกให้หลาน
เอาปูเหยียบไปให้แล้วครับพี่น้องเอา
อืม อืม
โอ้เหยียบแน่นๆเด้อปูเด้อ
โอ้ เหยียบไว้แล้วปู
เหยียบไว้คักบานนี้
ปูเหยียบไว้แล้ว
สิเอาจังไหนอีกบาน
แน่น
อืม
ปู่สิให้ลูกให้หลาน
คักบาดนี้พี่น้อง
ได้มีโชคมีลาภได้สร้างได้แปลง เด้อ บัดนี้ ปู่มาสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน ขอให้ลูกให้หลานลำลำรวยๆให้มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คน สาธุสาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเก้าเจ็ดห้า
อืม นะเก้าเจ็ดหาได้เกตกับเลขหนึ่งกับอันเดียวกันแต่ว่าปูแต่ว่าปูเพิ่นว่าเก้าเจ็ดหานะ
เอา อืมเจ็ดกับหนึ่ง แต่ว่าขันผู้ตาบ่ดีที่ว่า หนึ่งหาเด้อ
หนึ่งหาผมนี่แหละว่าหนึ่งหาว่าหมูตาบ่ดี
<laughs>
อืม
ไม่น้ำกิน
เออน้ำน้ำน้ำนี่พวกน้ำมา
เก้าเจ็ดห้าตัวเดียว
น้ำโอ้ยบานนี่
บ่เนาะบาดนี้
แลนเจ้าบานี่แม่น้อย
แล่นให้แน่ไม่น้อยเอาน้ำ
อ่า
น้ำมาให้แม่ไล่นะ
หืม
เป็นว่าแห้งแท้
โอ้มาแห้งนะ
อ้าวปูมาแห้งนี่ดิมาแห้งนี่ดิปูก็ได้ฮะ หลังจากเมล่าไว้อ่าล่ำถวายแล้วนะครับ ปูเวสสุวรรณโนอ่ากลับมาลงนะครับกลับมา
ตัวใดนี่
เก้าเจ็ดห้าครับแม่ไล่
เขียนเลขให้อ่ามีเก้ามีเกียรติมีห้า
ว่ามันหนึ่งหา
อ่าปูก็บอกแขนแขนรถเก้าเกียรติห้า
เลขเจ็ดบ่มีขีดว่ามันหนึ่งหา
อ่าคันไผ บ่ซื้อก็ถือว่าบ่มีบารมีน้ำปูว่าซั่นเออก็ลองพินิจพิจารณาครับพ่อพี่น้องครับอืม อ่าเขียนไว้
เด้อนาคน้อยบัดนี้
อ่า
อืมตัวเดียวแก่นๆ
มา
อ่าบัดนี้ที่แม่นปู่อินดำบ่บัดนี้
บอกว่าจะสิถ่ายหมู่ให้ปู่ฤาษีก็ได้นะ
อืมอ่าปูเลื่อน
เอา ปูฤาษีก็มาแล้วบาดนี้
อ่าปูฤาษีก็มาแล้วบัดนี้ก็สิมาเบิ่งตัวเลขปู่ฤาษีบัดนี้
เก้าเจ็ดห้านะครับปู่เวสสุวรรณนะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อืม อืม
ให้เม็ดเดียวโคโลสามตัวตรงๆนะครับเก้าเจ็ดห้านะครับ
ครับผม โอ้นี่เอา
ครับเม็ดเดียวโคโลสามตัวตรงตรง
มันมาแห้งหายแห้งค่ะ
ครับ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยพี่น้องเด้อ ต่อไปก็คงจะเป็นช็อตเด็ดของปู่ฤาษีบ่ครับ
ปู่ฤาษีอินดำบาดนี้ครับ
ปู่ฤาษีอินดำนะครับนี่ช็อตนี้คือช็อตของ
โอ้ ต้องยับไปทางนั้นอาจารย์บุญ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ครับผม
ยับไปทางนั้น
ล่างขึ้นไม่ไล่นะครับต่อไปเป็นปู่ฤาษี
ครับผมครับครับ ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนจุกหน่อยนึง
อินดำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ปูต้องยับปูต้องเข้ามาพี่บัดเด้
ติดตามนะครับ
อืม
เปลี่ยนจุกหน่อยนึง
อันนี้นะปูละ
แม่นแม่น
เอาใส่ปู
นี่แหละ
ง่ายมานี่เลยบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
เนี่ย
เปลี่ยนจุกหน่อยนึง
เปลี่ยนมุมบ่ปู
เปลี่ยนมุมตัวน้องมวยตีไปมุมน้ำเงินเลย
โอ้เปลี่ยนมุมเอา ได้ไปปูได้ไปนี่
ได้แล้วนี่ละเอานี่ละ
เอานี่เนาะ
เออ
อ่าอ่าวันนี้ก็จะได้หมุนหมุน
เออนี่เอา
ตี
กล้องวันนี้
ตีไปมุมเงินตีมุมแดงให้เสียได้ไหม
ยินมาพอโชค
อืม
จะมาถือกระบองกันนักเพ่งไปทุกคนลงล่างอีกว่าเป็นป่านหินทับป่ะ
อืม หันหน้าไปพุ่นบ่ปูบ่นี่
เก็บขนาดมาไหมนะ
ฮะ
ขนาดมาไหม
เอาไปเอาทั้งไหนล่ะ
นี่ละ
โอ้หันไปทางสั้นบ่
เออ
เอาผมเปลี่ยนมุมกล้องจังหน่อยกัน ลองได้ละบัดนี้เอาสิเนาะอืม อ่าปูก็หันหน้าใส่อ่าแม่ตะเคียนนี่ล่ะว่าซั่น เนี่ยคือต้นตะเคียนเด้อพ่อพี่น้องครับ อ่าปู่ฤาษีอินดำเพิ่นก็หันหน้ามาทางพี่บัดนี้ก็มาเบิ่ง อ่าว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังไดเนี่ยบัดนี้พิธีสิเริ่ม ในลักษณะใดเนี่ยเอ่อตัวเลขตัวเบอร์สิได้ตัวใดงวดนี้ก็ได้มาเบิ่งไปนำกัน อืม
ได้แทรกรถ
อืม มันเป็นจังไดนี่มันมันคือเอียงแต่พื้นที่
มันบ่
ทีนี้ก็อาศัยคัดหมู่ไว้นี่ล่ะบัด
มันมีหมองตั้งเลยพี่น้อง
อืมอืม
มันเที่ยงมันสิมันสิ
แต่มันเที่ยงมันสิบ่เอียง
รับๆดอก บ่เอียง
มันสิว่าเอียงดอกมันเที่ยง
โอ้ย
อืม
แล้วขนาดมามาได้เอ้ย ดิ
ปูแปดสามคือออกสองซ้อน
งวดนี้ก็บ่แน่ค่ามันออกอีก
มันจะออกสามแปดป่ะครับ
จังหวะ มันมันเรียกส้นกันไหม
ครับ
ว่าสิบ่ไปไสมาไสบ่พูด
บ่เหลียวเรียกมันส้นกันไหม
ไปใส่มา
เรียกมันส้นกันจังหวะ
เลขส้นกันมันก็เลยออก
เออเรียกส้นกันงวดนี้ก็ยังที่ส้นกัน
ยังมีซ่อนอีกหรือปู
วางวางวันวันที่สิบหก วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามงวดไหนมันออก นี่แหละตรงกันกับมือนี่แหละมันออกศูนย์แปดสามงวดปี
ครับ
วางปีหกสาม
ครับ
ศูนย์หกสามโอ้ยขนออกแต่ก็ก็เศร้าซื้อซะ
มันสิมาออกแต่ตัวเก่าอยู่นี่ติ
ที่บอกแต่ตัวเก่านี่มันจะมีเงินซื้อหรือ
จะเสื้อตัวมันออกแล้วปู
ยังว่าแล้วเอาตัวมันออกซะไป
อืม อ่ามันสิออกตัวใดเฮาก็สิฮู้ดอกวันที่สิบหกนี่ละ
อ่า วันนี้ จะมือนอนอูนบ่ บัดนี้เขาบ่ต้องนอนอูนบัดนี้
เออเฮานอนปี
นอนเปเลยบัดนี้
ครับ
เอ
ผู้ตอบให้คือผู้ตอบให้ก็คือตอบกัน
อ ยังว่าเอ้า
ครับ
ยังว่าไปน้ำกันไป ออกคาเฟ่ได้แล้วนี่
แม่นอีหลีบ่ปู่
เอ อเบิ้งวันนี้
สิได้เปลี่ยนอาชีพจากยูทูบเบอร์สิไปเป็นตลกคาเฟ่นี่อุกอังอยู่นี่เนาะ
แม่น กูก็สิไปนั่นอยู่แต่สุภริษีแสดงเป็นพลิสี
อืม
แสดงเป็นฤาษีเขาปู
คือเก่า
อ๋อ
เนี่ยแต่มันออกตัวเก่ากันนะ มันจะออกตัวเก่าแล้วกันมั้ย
อืม อืม เอาเข้ามาแล้วก็
นักแข่งดีตัวสีเศร้าซื้อ
รอเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องสัญญาณภาพเป็นจังไดครับ รายงานแจ้งผลการติดตามรับชมให้ด้วยนะครับว่าเป็นจังได นะครับ หลังจากที่ อ่าถ่ายทอดสด ให้พ่อพี่น้องเบิ่งแล้วก็สิมีคลิปลงตามให้อีกที่หนึ่งอยู่พ่อพี่น้อง
เราเป็น
คุณละ
บินบัตรเนี่ย
ออกพรรษาปีหน้าผ่าสังฆาเขาอยู่สัก
ครับผมจะซักมันเถอะปูแฟบมันถุงละห่อละแพง
สักดู บ่ขังตัวคันบ่สัก แต่สักบ่ขัง
แหมมันบ่ขัง
คุณละออกพรรษาปีหน้ามันก็อยู่สัก
ครับ
โอ้โห เอาซะออกคนตาปีไหน
แม่น บ่มีผู้ใดอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ตัว โอนเงินไปเขาก่อน
เอาคือดีเถอะปู โอนเงินก็
ได้รับโชคบ่ได้รับแจกมอไซค์บ่
เออนับยังมอเตอร์ไซค์ โอนเงินไปก่อนเอาสิมีจักต่อไปนี่
ผู้ใดล่ะปูโอนไปก่อน
เอาก็จะน้ำมือเตอแถวนี่ละ
โอ้
โอ้ยปุ้ยผมถือลอตเตอรี่ตัวนี้แล้ววันที่หกก็ถือว่าโอนเงินไปก่อนมิดจัดเลยสันว่า
อยากได้แห้งเนาะ
เออจะได้แห้งนะ
ย่านบ่ได้เด้
พูดนี่อยู่ใส่อยู่ใส่ได้นี่ผมอยู่สีธาตุนี่ปูสันว่า ในต้นศาสนาโอ้ยบาปกรรมไม่จริงเด้อสมมุตินี่บาปกรรมมันมีอีหลีตัว ไปคิดจังไหนมันก็ได้จังซั่น คือว่านี่ละ แต่ทำบุญไว้หลายก็จะได้หลายทำบุญไว้น้อยก็จะได้น้อย ผู้ที่พาท่วงบัลลังก์เฮาขึ้นตัวงวดนี้
ท่งความแจ้งจำบ่ปู
ล้างตาเด้อปูเด้อ
เออมันไฟล่างตาหนึ่งนะว่ามันตีเข้าถีกท้องว่ามันจุกแล้วมันมัน กรรมการจับเป้ายังวะเออไฟล่างตาที่ตัวนี้ก็
นะ
ไปไป รับปากว่าสิมาแล้วว่าสิมาแล้วมาฟังแล้ว เอาตัวมาจุดให้แน่ทุบทุบทุบ หาเส้นใจกันไป
เขียนใส่ดินคือเก่าเด้อปูมันค่อยแม่น
เงี้ยเอาทันที
ครับ
เอาผมจะเอา
สลักลงขึ้น
นี่บริเสียสละเขียนสลังให้เลยเนาะ
เขียนบ่ได้ดอก มือบ่มือบ่แห้ง
เอาอาจารย์บุญได้ไหมยัง
นี่บ่แจ้ง
อืม
ย่าน
ปู
เอานอนเมียนต้องให้ปู
ล่าออกจังงอนเนาะ
เขียนได้ไหมยังฮะ
ปู ล่าออกรถจังสิ ล่าออกรถ
ห่อนนี่เนาะ
เขียนตั้งแต่โซมาคือเป็นแสงที่
อืม ถึงลุงโป้งที่
มันพุ่งแล้ว
เอาคลิปนี้คือคลิปของปู่ฤาษีอินดำนะครับซึ่ง
ไฟล่างตา
ความ จำได้แต่ว่า บ่ได้แต่คนตาย
เออ
กับคนนอนหลับ
สิมาออกแต่แปดสามนี่มันสิ
ครับศูนย์แปดสาม
ซื้อจังได้พอเลย
ครับ
เอฟซีบอกว่าแนวทางบ่เอาเด้อปูว่าอยากได้แนวทางอยากได้แนวถือว่าซั่น
เอาแนวถือมาเอาแนวถือดีกว่าย้อนแนวทางกันนะ กูก็วางกันละแนวทางยาว
เอางวดนี้ครั้งนี้กับปูกับ
เอาแนวมันถือรถ
อาศัย พื้นแม่ธรณีเด้อปูเด้อเป็นเขียนลงหันนะครับสลักลงหันเลย
แต่ว่าคำมันบอกตัวเก่านี่ กูว่าพ่อได้กินได้ยากอยู่ดอกยันแต่มันออกตัวเก่าล่ะ
อืม
ออกตัวเก้าก็สิซื้อตัวเก้าแล้วเพราะว่าจำได้แล้วบัด
แม่นบ่
บ่ออกแปดสามก็สิออกสามแปด
ประมาณนี้แหละ
ครับ นั่นละสามสองคือกัน ซึ่งว่าต้องหันมาเลขสิออกตัวเก้าจับไปแต่ปีสี่สองนี่บัดนี้
กูว่าคันมันคันมันออกคันมันออกบ่ออกตัวอื่นมันก็สิออกตัวเก่าแล้วออกตัวเก่าอีหลีตัวละ
เอาคลิปนี้ปู่ฤาษีกำลังจะเริ่มนะครับพี่น้องจับตาดูดีๆนะครับ อาจจะมีสิ่งดีๆเด็ดๆพี่น้องจำได้บ่ครับข้างนั้นศูนย์แปดสาม บ่ได้แต่คนตายกับคนนอนหลับนะครับปรากฏว่าออกสองงวดซ้อนนะครับแปดสาม
งวดนี้เสี่ยวเคียงๆให้กันนะ แต่พ่อปากเราเรียกออกมาก่อนปูสิอดจนกว่าเลยสิออกพุ่นละ
นะครับ
อืม
งวดนี้ปู่ก็สิยศใส่แขนคือเก่าตัวใส่แขนฤาษีเนาะ
อืม
เนี่ยเด้อปู่มายศเทียนใส่แขนฤาษีเลยได้แต่เก่า
ปูตื่นเหมือนมันทุกคนเว้ย นี่แหละปูตื่นนี่แหละไหม ตื่นเหมือนเว้ยได้ถูกกับบ่บอกกัน แต่มันยังเรียนหัวกันไปนี่ เออเทวบุตรเทวดาเทพารักขาพระภูมิเจ้าที่เจ้าของพระรี โดยเฉพาะเป็นแฟน เอฟ ซี ทางบ้านผู้เราคอยรับชมรับฟังอยู่ จังไดก็ได้ท่านมักไก่เบิ่งเด้อกันบ่มักไก่เอื้อนผ่านกันผู้ใด คิดว่าอยาก แก้แค้นน้ำปูน่ะมาปูสิพาเอาเงินนี่เอาให้มันได้
อ๋อสุดล่างตา
สมดังใจปองเงินนี่ มันมันกินเฮาบัดนี้เฮาสิกินมันบัดนี้
อ่า สาธุสาธุ
ด้วยสัจจะและบารมีผู้ข้ากสิมีครูบาอาจารย์ ขอให้บรมครูบุรพาจารย์ทั้งหลายเด้อ เอาเงินเอาอัดเอาเบี้ยเอาทรัพย์เอาสินสมบัติขึ้นให้ลูกให้เต้าให้ขึ้นมาสิบเท่า หมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าพันทวีขึ้นให้ลูกให้หลานเด้อ